โอ้ตายแล้ว ฝนก็ตกหิมะก็ตกแล้วมันก็หนาวคูณสิบไปเลยค่ะ คุณตาคุณยายของฉันกำลังตกที่นั่งลำบากนะคะโอ้ my god ซ่อมหน้าต่างก่อนเลย แล้วก็ปิดผนังข้างบนนะคะนี้เลยค่ะ ติดไฟหรูหรามากระเป๋า ดูเหมือนว่าหมาของฉันนะคะกำลังตักหิมะอยู่เปิบใส่ชุดให้น้องก่อนแล้วเอาน้องหมาเข้ามาในบ้านไม่ได้หรอกไม่เป็นไรค่ะซ่อมประตูไปเลย หมาของฉันก็รอรอไปก่อนนะคะ ปฏิทินค่ะนี้เลย เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นทีวีปฏิทินไปเลยเลิศๆเก๋ๆค่ะนี่เลยอ่ะเปลี่ยนบ้านให้หมด คุณตาของฉันกำลังหนาวนะคะ ซื้อเสื้อผ้าเออเสื้อกันหนาวนะคะ อย่างดีเลย นี่เลยคุณยาย เสื้อเอ่อผ้าห่มสีดอกไอ้ยผ้าห่มลายดอกสีไม่ใช่ห่มสีดอกอะไรล่ะเอามานี้เลยอ่าเครื่องซักผ้านะคะรองเท้าเปลี่ยนให้หมดนี่ของกินของกินกุ้งต้มกุ้งต้มนี่ ไม่ต้องเปลืองแรงฝาดแล้วค่ะใช้เครื่องหุ่นยนต์อัตโนมัติอัตโนมือนะคะเปิ๊บอ่ะเปลี่ยนเปิ๊บนี่เป็นที่ให้ความอบอุ่นโดยไม่ต้องใช้ฟันนะคะอ่ะเทียนเออโคมไฟไปเลยค่ะหนึ่งแมตอ่าหลานของฉันนี่เลยทำให้หลานของฉันกลับมาบ้านนะคะจ้างหลานไปเลยไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศละมาอยู่กับฉันนี่โอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสงสารเด็กมากเลยเนี่ยโอ้ตายแล้วฝนตกหลังคาก็ไม่มีนี่เลยอ่าเด็กเปียกซกเลยนะคะน้ำน้ำกระชอกเข้าหน้าเต็มเลย <laughs> โอ้ยอีแม่ก็แหมโอ้ยย้ายพื้นที่ได้ปะล่ะเออให้เด็กตากฝนอยู่นั่นละเอามาเอาผ้าเช็ดตัวน้องก่อนนะคะให้ตัวแห้งก่อนเลยอ่าคุณแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะเก่าแก่มากเลยอ่ะมียาอยู่เอายาให้น้องกินก่อนตอนนี้น้องเริ่มปกติแล้วอืมสร้างที่นอนน้องให้ดีๆนะคะซื้อซื้ออ่าเสื้อผ้าอ้อมผ้าอ้อมเออเรียบร้อยค่ะ โอ้สาวน้อยคนนี้น่าสงสารนะคะผมทองผิวดีนะตาโอเคนี่ตอนนี้น้องเป็นคุณหนูแล้วค่ะนี่เลยแต่ก่อนนะไม้ขีดมันมีค่ามากกว่าเงินใช่ปะจิ้มตรงไหนคือเปลี่ยนแปลงได้ทุกที่ทุกเวลานะคะเสาไฟเปลี่ยนเป็นนี้เลยพี่พี่ผิงไฟนะคะโอ้นี่มันตุ๊กตาหิมะนี่เออเปลี่ยนเป็นคุณยายของฉันนะคะฟื้นคืนชีพคุณยายฉันจะได้ไม่เหงาอีกต่อไปนะคะต่อไปนี้นี่เลยเปลี่ยนตุ๊กตาให้เป็นน้องแมวนะคะนี่มันไม้ขีดมหัศจรรย์พันลึกชัดๆโอเคเปิดประตูตรงนี้หน้าต่างสินี่เลยค่ะติดไฟข้างในหน่อยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันข้างในนะคะโอ้นี่มันคุณแม่ฉันนี่อ้าว แต่ก่อนนะทำไมทำไมย้อนกลับไปไม่มีบ้านเหมือนเดิมล่ะ โอ้ที่รักผมขอโทษนะครับขอโทษที่ผมไม่มีอะไรเลยต่อไปดีฉันจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะนี่เลยห้องน้ำหรูหรามากระเป๋ามากเลยครับผมนี่เลยห้องน้ำทองคำนี่โถขี้ไปเลยค่ะโถขี้แบบคือแบบหรูหรามากเลยส่วนผักคือสุดๆโต๊ะกินข้าวเป็นยังไงเอาโอ่งมังกรมาทำเป็นที่นั่ง <laughs> ระวังแตกบาดตูดนะคะคุณคุณเพ่ นี่เลยโห บ้านอย่างกับวัดเนี่ย <laughs> ทำไมไม่เหมือนบ้านเลยวะเออช่างเขาอาจจะเป็นสไตล์ modern ของเขาแหละโอ้นี่ไงคือต้นไม้วิเศษนะคะไม่ต้องทำงานเดี๋ยวเดี๋ยวเงินทองร่วงมาเองเห็นไงมีตังปุ๊บเปลี่ยนให้อีเจ๊คนนี้เป็นอ่าเป็นนางฟ้าไปเลยนะคะเพราะหนุ่มแต่งตัวหน่อยเออจะได้สมฐานะอ่ะเด็กน้อยแต่งชุดใหม่หมดเลยนี่เป็นไง หรูหรามากเลยอ่ะอันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะโอ่งเก็บน้ำทำไมมันดูแปลกๆวะ <laughs> มันเหมือนที่เก็บวิญญาณไหมช่วยสาวน้อยหาวัตถุดิบทั้งหมดเพื่อทำเบอร์เกอร์นะคะอ่ะได้เลยได้เลยนี่มันเบอร์เกอร์ยักษ์หรือเปล่าเนี่ยคุณพี่อ่ะเปิดตู้มาก่อนเลยนะคะมีอะไรอยากมีเห็ดนะฮะเอาเห็ดมาใส่เลยเห็ดอันใหญ่มากสับปะรดหรอต้องการสับปะรดนี่ไงเอาสับปะรดในรูปมาเลยนะคะอ่ะเป็นไง ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะคะหาของในบ้านนี่แหละอ่ะนี่อะไรขนมอ่าชีสนะคะชีส เอาน้ำมาลดต้นไม้ค่ะเปิ๊บนี่น้องโตแล้วเป็นผักกาดไปเลยเปิ๊บอ่านี่มันเอ่ออะไรนะหน่อไม้ฝรั่งนะคะนี่เลยเรียบร้อยโอ้โหน่ากินว่ะราดซอสมายองเนสนะคะอ่ะเนื้อนี่เลยเปิ๊บตึงเข้าไปเลยค่ะตึงตึงไปเลยแฮมค่ะแฮมเปิ๊บนี่อ่ะต่อไปนะคะอะไรอีกเติบเติมไปเลยเอาได้ไหมเนี่ยเอาเอายังไม่เสร็จดอกหาของตรงนี้ก่อนอ๋อมีมะเขือเทศแล้วก็มีไข่ด้วยเออเลิศเลยพร้อมยังพร้อมยังได้เสิร์ฟเลยค่ะโอ้โหน่ากินค่ะกินกี่วันหมดวันนี้อันเบลเลอร์เลยนะคะเนี่ยเว้ โอ้ยทำไมเด็กร้องแบบนี้ล่ะคะ <laughs> ทำไมเด็กร้องเสียงดังทำไมลูกเป็นตั้งขนาดนั้นนะไปเก็บที่ไหนมา <laughs> แล้วหน้าตาคือเหมือนกันด้วยนะ โอเคเจ้าหมาน้อยมาช่วยฉันเลี้ยงเด็กหน่อยค่ะโอ้หมายินดีนะคะที่จะเลี้ยงอ่ะแมวน้อยค่ะอ่ะแมวทำไมแมวทำหน้าบึ้งแบบนั้นล่ะคะนี่เลยทำหน้าบึ้งใช่ไหมเจ้าเหมียวนี่เลี้ยงเด็กนะคะแหม่เลี้ยงเสียปลากระป๋องจริงๆนะคะไอ้แมวโอเค มาอ่าเปิดหน้าต่างก่อนนะคะเผื่อมีอ๋อนี่ไงเอาเด็กเอาเด็กไปตากเลยค่ะ <laughs> มีทราบว่าเด็กเปียกเหรอคะเอาไปตากหน้าระเบียงอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะแมวตัวนี้หน้าตามันน่ากลัวเกินไม่ได้แต่มันกินเด็กนี้เลยอะผีค่ะผีในทีวีเลี้ยงหน่อยค่ะเออขอบคุณมากเลยค่ะผีในทีวีนี่เขาให้ความร่วมมือสุดๆนะคะอ่ะคุณแม่คะเลี้ยงคนเดียวไม่พอค่ะเลี้ยงสองไปเลยทั้งหน้าทั้งหลังไปเลยอ่ะเปิดประตูก่อนเลยตรงนี้เปิดประตูได้ปะเนี่ยได้นะคะโอเคเปิ๊บนี่โถส้วมนี่ฉีดน้ำ <laughs> โถส้วมฉีดน้ำไปเลยค่ะให้เขาช่วยเลี้ยงนะคะอ่ะตรงนี้มีที่นอนเด็กอยู่ให้เด็กนอนก่อนเลยมาเล่นมาเล่นม้าม้ากระดกม้าอะไรนะม้ากระดกก็เออนี่ไรเล่นไปเลยค่ะคนสุดท้ายอ่ะคุณตา จะคิดว่าจะแอบพ้นนะคะมาเลี้ยงหลานค่ะนี่เป็นงาจบเลยแค่นี้เอ่อทนอีกหน่อยค่ะเด็กก็โตล่ะจะโตเมื่อไหร่วะช่วยให้พวกเขาชำระหนี้สินนะคะโอ้ my god ชีวิตมันพังพินาศเพราะการเป็นหนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมโอเคปึ๊บนี่เลยค่ะไม่ต้องกินไม่ต้องกินมาแล้วหมูยงหมูย่างนี่เลยค่ะใส่ชุดจนๆพอปึ๊บนี่ขายให้หมดเสื้อผ้าแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนมรองเท้าแบรนด์เนมขายให้หมด ขายใช้นี้ให้หมดโอเค รูปอันนี้ค่ะปฏิทินหรอเปิ๊บเปลี่ยนให้หมดเลยค่ะไม่ต้องหรูหรามากระเป๋าแล้วขายบ้านขายทีวีขายตู้เย็นขายให้หมดเลยซักผ้าก็ซักมือไปเลยค่ะทนเอาหน่อยนะคะโคมไฟเปลี่ยนเป็นโคมไฟธรรมดานะคะ โอเครถหรูของฉันคงจะต้องขายทิ้งนี่เป็นจักรยานเก่าๆไปเลยทนอีกหน่อยนะจ๊ะที่รักเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะรวยไปด้วยกันโอ้น้องสาวครับสวยมากเลยนะแต่งงานกับผมไหมครับแต่ตอนนี้เธอคงไม่ตอบตกลงหรอกครับนี่เลยขออนุญาตสร้างเนื้อตัวก่อนนะครับผมอ่านหนังสือไปเลยค่ะนี่เลยอ่านหนังสือเสร็จมีความรู้ทำธุรกิจเออเริ่มมีละเริ่มมีละเปลี่ยนเลยค่ะจากลูกโป่งเป็นเรือบอลลูนนี่นกนกรูปหัวใจนี่อาแต่งชุดใหม่เลยให้มันเท่กว่าเดิมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวที่ขาดไม่ได้คือรถหรูนะคะนี่เลยผู้หญิงเริ่มตกหลุมรักละเออนี้จัดที่งานแต่งเอ่ออะไรนะงานแต่งนะคะเริ่มละเริ่มละอ่ะเปลี่ยนหินก่อนเลยเปลี่ยนหินเป็นแหวนนะคะแล้วก็อะไรดอกไม้ดอกเดียวมันธรรมดามันเชยไปนี่ช่อใหญ่ไปเลยผู้หญิงเริ่มตกใจละเริ่มตกหลุมรักเราละอ่าต่อไปนะคะอะไรอีกละจุดพลุไปเลยหนึ่งแมตช์ค่ะเป็นยังไงจุดเงินก้อนสุดท้ายแต่งชุดสาวๆไปเลยเธอรู้หรือยังจ้าว่าผมจะเซอร์ไพรส์อะไรยังไม่รู้เลยค่ะโอ้โหตายแล้วนี่โง่หรือฉลาดโอเคแต่งงานกับผมนะครับโอเคแต่งงานเลยค่ะผมมีทุกอย่างแล้วจ้าโอ้ยช่วยตาด้วยยายยายดึงเร็วๆปลาฉลามมันจะกลับขาฉันแล้วเนี่ยคุณยายก็คงจะมีแรงไม่พอแล้วเนาะไม่เป็นไรค่ะเปลี่ยนเป็นนี่เลยเชือกทองคำแล้วก็เอาเงินให้คุณยายไปปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยาย <laughs> คุณยายมันใช้เวลามาเต้นไหมเนี่ยมันใช้ไม่ใช่เวลาอ่ะเปลี่ยนนกเอาเปลี่ยนทำไมวะนกก็ช่วยอะไรไม่ได้อ่ะเปลี่ยนเป็นเรือนะคะเปลี่ยนเป็นเรือแล้วไงก็ยังไม่สามารถช่วยคุณตาได้แต่ก่อนนะแต่ละคนมันมีประโยชน์อะไรคะอ่ะเงินอ่ะโหจิบหายแล้วหนักกว่าเดิมฟันฉลามเป็นเอ่อเป็นทองคำนะคะนี่เลยเปลี่ยนทะเลมันช่วยอะไรคุณตาได้วะเนี่ยกับการเสียเงินไปนะคะอ่ะจุดพลุไปเลยฉลองฉลองคุณตาจะโดนแดกแล้ว <laughs> มันช่วยอะไรได้อ่ะเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ยจระเข้เอ่ออยู่ในห่วงยางนะคะแล้วก็อะไรอีกล่ะมันช่วยอะไรได้นะถามจริงโอเคอ่ะนกปุ๊บนี่เลย ยู เอฟ โอ ครับผมช่วยผมหน่อยครับ ยู เอฟ โอ นี้เลยดูดคุณตาไปนี่เลยอืมพอเลยคุณตาบอกกูไม่อยู่แล้วโลกโลกมนุษย์เนี่ยโอ้โหให้ช่วยไม่ช่วยต้องให้ ยู เอฟ โอ ช่วยคุณยายก็เต้นไม่หยุดอะไรก็ไม่รู้